สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาแชร์เคล็ดลับดีๆในการเจียวกระเทียมให้กรอบนานนะคะ แล้วก็ไม่อมน้ำมันนะคะ สามารถเก็บไว้ได้นานเป็นเดือนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้กระเทียมสับนะคะ วันนี้เราสับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราใช้ประมาณ 3 ขีดนะคะ เทกระเทียมสับนะคะ ลงกระทะได้เลยค่ะ กระเทียมเนี่ยเราจะใช้เป็นกระเทียมไทยหรือว่ากระเทียมจีนก็ได้นะคะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่จะทำให้กระเทียมกรอบนานนะคะ ก็คือ ให้เราเทกระเทียมลงไปในขณะที่ยังไม่ได้ตั้งไฟนะคะ ให้กระทะยังเย็นๆแบบนี้นะคะ ส่วนน้ำมันเนี่ยจะใช้ปริมาณเยอะหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่า ถ้าสมมุติเราต้องการน้ำมันจากกระเทียมเจียวเยอะๆก็ใช้เยอะก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ต้องการใช้ก็ใช้ นิดเดียวก็ได้ค่ะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เพราะว่ากระเทียมเนี่ยเขาจะไหม้ง่าย ถ้าเกิดว่ามันไหม้แล้วเนี่ยมันก็จะขมทำอะไรก็ไม่อร่อยนะคะ ก็หมั่นคนไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะต้องใจเย็นๆกับเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ตามขอบๆของกระทะเนี่ยนะคะ เขาจะไหม้ก่อน ถ้าเกิดว่าเราไม่คนเนี่ยไฟความร้อนมันก็จะไม่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำให้คนไปเรื่อยๆนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ก็จะเห็นว่า กระเทียมเขาจะปุดๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับที่2ที่จะทำให้กระเทียมกรอบนานนะคะ นั่นก็คือให้เราใส่เกลือลงไปค่ะ ให้ใส่ในช่วงที่กระเทียมเริ่มร้อนแบบนี้นะคะ วันนี้เราใช้กระเทียม 3 ขีดนะคะ ก็จะใส่เกลือป่นประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ อย่าใส่เยอะมากนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ย มันจะเค็มเวลาเราเอาไปทำอาหารมันจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ มันก็จะติดรสเค็ม เสร็จแล้วก็ คลุกเคล้าต่อคนต่อแบบนี้เลยค่ะ ที่เราใส่เกลือลงไปเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าเกลือเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งที่ทำให้กระเทียมมีความกรอบนานนะคะ ส่วนตัวกระเทียมเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบกระเทียมไทยก็ใช้กระเทียมไทยก็ได้นะคะ หรือถ้าใครชอบกระเทียมจีนก็ใช้กระเทียมจีนได้ หรือว่าจะใช้ทั้งสองอย่างนะคะตำรวมกันแล้วค่อยเอามาเจียวแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่ากระเทียมไทยเนี่ยมันก็จะมีความหอมมากกว่ากระเทียมจีนนะคะ แต่กระเทียมจีนเนี่ยเขาก็จะมีเนื้อของกระเทียมเยอะกว่า ก็เลือกเอาได้เลยค่ะ แต่วันนี้ที่เห็นของเรานี่อันนี้เราใช้กระเทียมจีนอย่างเดียวเลยนะคะ เราก็คนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต้องใจเย็นๆกับเขานิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะดูนะคะ พอกระเทียมเขาเริ่มใกล้จะเหลืองแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มมีความ เหลืองๆขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะคะ ก็เตรียมตัวได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพอแล้วนะคะ สีประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ย น่าจะเห็นนะ ก็ให้ปิดไฟเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ก็ให้เราไปเตรียม ตะแกรงนะคะ หรือว่ากระชอนก็ได้นะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเทลงแล้วค่ะ จะเห็นว่าสีกระเทียมก็กำลังสวยกำลังดีเลยนะคะ ก็ให้เราทำการ เขี่ยๆเขานิดนึงนะคะ ให้เขากระจายกระจายตัวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรอให้เขาคลายความร้อนนิดนึงก่อนค่ะ นี่ค่ะ คราวนี้เราก็วางพักเขาไว้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นก่อน แล้วเราก็จะมาเก็บใส่กระปุกกระป๋องก็ได้นะคะ จะเก็บไว้ได้นานเป็นเดือนเลยโดยที่กระเทียมยังกรอบอยู่ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ